วันนี้พามาดูนักสร้างบอนไซของจีนนะครับในการสร้างบอนไซนะครับ อันนี้ก็เป็นอาจารย์เชนโมนะครับจากประเทศจีนนะครับ ก่อนที่เขาจะสร้างนะครับ เอกลักษณ์ของอาจารย์ก็คือเขาจะร่างภาพแบบนี้ออกมาเป็นภาพในกระดาษก่อนนะครับ อันนี้เขาจะใช้พลาสติกคลุม ตัวใบสดไว้นะครับ เพื่อเขาที่จะแกะ นะครับ แกะซากด้านข้างแบบนี้นะครับ ให้เป็นไปตามภาพที่เขาวาดไว้นะฮะเทคนิคของเขาก็คือเขาจะใช้พวกตะขอแบบนี้นะครับ หรือถ้าบ้านเราเนี่ยไม่มีประเภทนี้ก็จะเป็นตะขอที่เป็นเหมือนเคียวนะครับ เล็กๆนะครับ ไม่ใช่ตะขอแบบนี้นะครับ แต่ก็ใช้ได้เนี่ยนะฮะบ้านเราจะชอบใช้แบบนี้นะครับ ในการค่อยๆเกาขูดไปนะครับ ก็จะเป็นร่องลึกนะครับ แล้วก็จะใช้คีมอีกประเภทหนึ่งแบบนี้นะครับ ในการหมุนนะครับหนีบแล้วก็หมุนเลยนะครับ แล้วก็ ค่อยๆขูดไปเรื่อยๆครับนะฮะจนได้ลักษณะของซากที่เขาต้องการแล้วเขาก็จะใช้ผ้าหุ้มตัวใบไว้เพื่อที่จะใช้ไฟเผานะครับ เพื่อให้เกิดความแห้งและแกร่งของตัวซากนะครับ แล้วก็รักษาสภาพซากไม่ให้เกิดเชื้อราด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะทำให้เกิดความสวยงามนะครับ เหมือนพวกซากที่โดนไฟเผา นะครับ ในธรรมชาตินะฮะพอเราเผาเสร็จเราขัดนะครับ ขัดด้วยแปรงทองเหลืองนะครับ ก็จะได้ซากที่สวยงาม แล้วก็คัดกิ่งครับ ตัดกิ่งนะครับ เลือกเฉพาะกิ่งที่เราต้องการนะครับ ดูทรงนะครับ แล้วก็จินตนาการไว้ในใจว่าแบบไหนที่จะเป็นไปตามภาพที่อาจารย์วาดนะครับ อาจารย์ก็จะใช้ เป็นได้เป็นเชือกนะครับ เชือกในการพันก่อนรอบหนึ่งแล้วก็ใช้ตัวลวดในการพันตามเพื่อจะรักษาสภาพของกิ่งเขาเพราะว่ามันจะต้องมีการดัดงอที่เยอะนะครับ เพื่อไม่ให้กิ่งเขาหักนะครับ ก็ต้องใช้เชือกรอบหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆ ดัดงอแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเทคนิคการเล่นบอนไซอีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เกิดความสวยงามนะครับเนี่ยฮะอาจารย์จะค่อยๆ ดัดไปนะครับแล้วมาดูกันว่าจะเหมือนจากภาพวาดที่อาจารย์ได้จินตนาการไว้หรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับ อาจารย์ก็ทำคลิปหลากหลายนะครับ ผมก็มีโอกาสได้เผยแพร่ของอาจารย์ อยู่เยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วก็ชอบที่อาจารย์นะครับ มีไอเดีย นะครับไอเดียที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับนี่ครับสวยงามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยฮะใส่กระถางและสวยมากเลยนะครับ อีกคนนึงนะครับเป็น นักเล่นบอนไซชาวจีนที่เป็นผู้หญิงนะครับ จริงๆ ผู้หญิงเนี่ยหายากเลยนะครับว่า นานๆเราจะเจอนักเล่นบอนไซจริงๆ จากประเทศจีนเนี่ยก็มีไม่กี่ท่านนะครับ ที่ผมเห็นก็แค่ 2-3 ท่านนะครับที่โดดเด่นนะครับ อันนี้ก็ถือเป็นหนึ่งในนั้นที่ผมรู้สึกว่าเขาเก่งนะครับ อันนี้เขาเอากระถางตัวกระถางพลาสติกนะครับเขาก็เทาะออกเลยนะครับเขาปลูกไว้ในกระถางก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ตัวลักษณะเหมือนจอบเล็กนะครับ ในการที่จะ เอาดินออกแล้วก็ใช้กรรไกรนะครับ ค่อยๆเล็มให้มีไอตัว ขนาดเล็กลงนะครับ ตัวตุ้มเขานะครับ เพื่อจะใส่ในกระถางที่มีขนาดเล็กลงแบบนี้นะครับ แล้วก็จะใช้ลวดมัดเพื่อยึดต้นกับกระถางไว้แบบนี้ แล้วก็ใช้ดินนะครับ เป็นดินนะคาดามะนะครับ ในการที่จะ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะนำไปเลี้ยงเขาต่อ แล้วก็ด้านบนนะครับ นี่เขากระทุ้งดินนะครับ ให้ดินมีความแน่นนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ทีนี้เขาจะทำการคัดกิ่งแล้วก็ดัดกิ่งไว้นะครับนี่นะครับ สาวชาวจีนคนนี้นะครับค่อนข้างที่จะมีไอเดียในการทำต้นไม้ได้สวยมากๆเลยครับเพื่อนๆโดยลักษณะของ คนนี้นะครับเขาจะเน้นไปที่กิ่งที่มีความอ่อนช้อยนะครับตัวลำต้นที่มีความอ่อนช้อยมากๆเลยนะครับ ถ้าเราดูเทคนิคดีๆเนี่ยเขาค่อนข้างจะทำคลิปยาวมากๆเลยครับ เราจะได้สร้างความเข้าใจ เกี่ยวกับการทำซากกับการดัดกิ่งมากๆเลยนะครับเนี่ยนะเขาก็จะใช้แบบนี้ครับใช้ตัวคีมเนี่ยค่อยๆหมุนนะครับหมุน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  แล้วก็หลังจากนั้นนะครับงานละเอียดก็คือจะใช้พวกเนี่ยนะครับเป็นตะขอในเกี่ยวนะครับขูดนะครับขูดให้เกิดร่องนะครับของรอยซากแบบนี้นะครับ แล้วก็ จะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับพร้อมกับการ ใช้นะครับถ้าอันดับแรกนะครับก็จะใช้คีมก่อนนะครับคีมในการหมุนนะครับคีบแล้วก็หมุนนะครับหมุนแบบนี้นะครับจะทำให้เกิด ตัวเปิดแผลที่ใหญ่นะครับแล้วก็ ความ ตัว ละเอียดเนี่ยเขาก็จะใช้คีมอีกประเภทหนึ่งนะครับที่เป็นตะขอนะครับ นะครับค่อยๆหมุนแบบนี้นะครับ นะฮะเขาก็ค่อนข้างที่จะมี ความละเอียดนะครับ ละเอียดมากนี่ครับก็จะเป็นการละเอียดขึ้นก็จะใช้พวกตะขอ แกะ ซากไม้แบบนี้นะครับแล้วก็จะใช้แปรงทองเหลืองในการขัดเพื่อให้ตัวพื้นผิวของตัวบอนไซเกิดความเด่นชัดขึ้นมาโดยเฉพาะตรงซากเลยนะครับถ้าเข้าขัดดีๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดความสวยงามนะครับ ราบเรียบนะครับนะครับแล้วก็หลังจากทำซากเสร็จแล้วครับเพื่อนๆเขาก็จะใช้ตัว ลวดนะครับอันนี้คือเขาไม่ได้ใช้ เชือกในการพันก่อนนะครับเพราะว่า เราต้องพิจารณาดีๆครับเราต้องดูว่าเราจะดัดเขาเยอะหรือเปล่าถ้าดัดไม่เยอะแล้วก็กิ่งเขาเหนียวเนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้เชือกพันนะครับแบบอาจารย์เชนโมก็ได้นะครับอันนี้เขาก็ใช้ลวดในการพันเลยนะครับพอพันเสร็จปุ๊บเขาก็จะทำการดัดเข้าทรงนะครับให้เป็นไปตาม ขนาดหรือทรงที่เขาต้องการนะครับนี่ฮะเขาก็จะค่อยๆดูแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆดัดไปเรื่อยๆนะครับ ดูเทคนิคการพันลวดของสาวชาวจีนคนนี้ครับไม่ธรรมดานะครับ ค่อนข้างที่จะมีความ ชำนาญนะครับแล้วก็ค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็ทรงเนี่ยเขาจะไม่เขียนไว้ในกระดาษเหมือนอาจารย์เชนโมนะครับเขาจะอยู่ในใจเขาแล้วนะครับว่าเขาจะทำทรงไหนยังไงนะครับแล้วก็ค่อยๆพันไปแบบนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูว่าเขา จะทำออกมาเป็นทรงไหนนะครับเพราะเราไม่เห็นเขาในกระดาษนะครับลองดูนะครับเขาจะค่อยๆดัดแล้วนะครับน่าตื่นเต้นมากเลยนะครับ การดัดแบบนี้นะครับต้องมี ประสบการณ์สูงมากๆเลยแล้วก็จะมีทรงอยู่ในใจนะครับเนี่ยฮะเพื่อที่จะคัดกิ่งได้ถูกต้องนะครับต้องค่อยๆเล่นครับเพื่อนๆถ้าลองดูแล้วเนี่ยก็จะเริ่มมองลายของกิ่งออกนะครับว่ากิ่งไหนควรจะอยู่ตำแหน่งไหนซึ่งจริงๆมันก็จะเป็นหลักการของกิ่งที่สับหว่างกิ่งที่แยกออกจากกิ่งหนึ่งเป็นกิ่ง2จาก2เป็น4เนี่ยเหมือนกันนะครับนะฮะแล้วก็ค่อยๆไล่ลำดับของกิ่งลำดับของทรงนะครับ ให้เราค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีความชำนาญนะครับเหมือนสาวชาวจีนท่านนี้นะครับ เขาทำไว้หลายต้นเลยนะครับน่าสนใจมากๆเลยครับเพื่อนๆเริ่มกระชับพุ่มเข้ามาแล้วนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือเขาเล่นตรงยอดนะครับ ให้ก็คือมีความโค้งให้เกิดยอดด้วยนี่นะครับ นี่นะครับใช้ น้ำพ่นแล้วนะครับบำรุงแล้วนะครับ นี่ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ สวยงามมากๆเลยครับ ทรงกระชับนะครับ แล้วก็เห็นซากได้ชัดเจนนะครับ เยี่ยมยอดครับเพื่อนๆ